เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนนั้นยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุกบุกต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางและว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big วัน เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับ วันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องบอกว่ายินดีนะครับ ต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับ ในเขตภาคเหนือตอนล่าง อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็น มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็หลวงพ่อลุง หลวงพ่อกัน หลวงพ่อกวย และหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับ อย่างนี้เป็นต้น ก็ที่เอ่ยมาทั้งหมดก็ล้วนแต่ว่าเป็นพระเกจินะครับ เป็นพระอริยสงฆ์ที่อยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะ ก็ถ้าพูดถึงภาคเหนือตอนล่างก็เริ่มตั้งแต่ครับจังหวัดชัยนาทนะครับ ขึ้นไปนครสวรรค์กำแพงเพชรตาก แล้วก็ไปโน่นพิจิตรนะครับ พิษณุโลกไปถึงนู่นแหละก็คือจังหวัดเพชรบูรณ์นะ ที่กล่าวมาทั้งหมดก็ล้วนแต่ว่าเป็น ในเขาเรียกว่าในโซนภาคเหนือนะครับตอนล่างนะ และที่สำคัญในโซนภาคเหนือตอนล่างนั้นก็ต้องบอกว่า มีพระอาจารย์นะครับนะ หรือว่ามีพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังค่อนข้างที่จะมากนะ ต้องบอกว่าถ้า เหนือไปจังหวัดนครสวรรค์สักนิดหนึ่งก็จะเป็นจังหวัดพิจิตรนะครับพอพูดถึงจังหวัดพิจิตรก็ เราก็จะนึกถึงหลวงพ่อเงินนะวัดบางคลานนะ ก็อยู่ในเขตอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรของเรานี่แหละนะครับอยู่ในเขตติดต่อจังหวัดนครสวรรค์นะ อำเภอโพธิ์ทะเลนะครับ แล้วก็ซ้ายมือไปอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นวัดหลวงพ่อพิมพาหรือเรียกว่าวัดหนองตะงูนะอันนี้ก็อยู่ในเขตอำเภอบรรพตพิสัยนะ อ่ามันมันเป็นอ่าอำเภอนะครับที่ติดกันนะ อ่าในเขตภาคเหนือตอนล่างต้องบอกว่า อ่าเรียกว่ากล่าวนะจริงๆก็ ต้องเรียกว่านับไม่ถ้วนเลยทีเดียวนะครับพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นที่รู้จักของ ญาติโยมค่อนข้างที่จะมากนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะ อ่าก็เอาแล้วนะครับวันนี้ก็ผมได้นะครับนำเอาเกี่ยวกับวัตถุมงคลหรือว่า มีดเทพศาสตรานะครับของครูบาอาจารย์นะครับมาให้ท่านได้รับชมวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ ได้มาทักทายได้มาพูดคุยนะครับได้มาสนทนาหรือเรียกว่ามาทำ YouTube นะครับนะ อ่าก็ที่สำคัญนะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับนะครับแฟนคลับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมเมื่อทุกๆท่านเข้ามาติดตามรับชมนะครับหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับนะ ดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับก็เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ อ่าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับนะก็เนื่องจากว่าเวลาผม อัปโหลดนะครับวิดีโอชุดใหม่ขึ้นไปก็จะทำให้ท่านนั้น ได้รับชมเขาเรียกว่า ความหลากหลายนะครับนะมีดของครูบาอาจารย์ในเขตภาคเหนือตอนล่างอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะแล้วก็หลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้น ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนะครับก็ต้องบอกว่ามีดของท่านนั้นมีด้วยกันหลากหลายยุคนะครับนะ ที่ท่านได้รวบรวมเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นก็ดีหรือจะเป็นมีดยุคกลางก็ดีนะ หรือว่าจะเป็นมีดยุคปลายนะครับนะ อ่าก็ท่านได้แบ่งนะครับเป็น ช่วงๆเอาไว้ว่ากันง่ายนะครับนะถ้าพูดถึงมีดยุคต้นก็หลวงพ่อท่านได้เริ่มสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับนะ อ่าเป็นต้นมานะเป็นต้นมาก็จนถึงโน้นนะครับปีพศสองพันห้าร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบนะ อ่านะครับนะ ก็อันนี้ถือว่าเป็นมีดยุคต้นทั้งหมดเลยนะ อ่าจะแต่ส่วนมีดยุคกลางนะครับก็ตอบจากปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับไปจนถึงสี่ร้อยแปดสิบนะ อ่าก็คือสองสี่แปดศูนย์นะ อ่าและจากสองสี่แปดศูนย์ไปถึงสองสี่เก้าสี่อันนั้นถือว่าเป็นมีดยุคปลายทั้งหมดเลยนะครับแต่ถ้าหลังจากนั้นแล้วก็ถือว่าไม่ทันนะไม่ทันหลวงพ่อ นะครับ หรือภาษาเซียนเขาตีว่าเก๊กันนั่นแหละนะ เออนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับก็คือท่านไหนนะครับหน้าที่ก็มาติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะครับท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยนะครับเอาไว้เพียงท่านเดียวนะผมต้องการให้ท่านเนี่ยโทรเข้ามาพูดคุยนะครับ นะก็หมายความว่าติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะครับนะกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับในทุกๆคำถามของ ท่านผู้ชมนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนยกเว้นเพียงคำถามเดียวและก็คำตอบเดียวที่ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ อ่าก็ อ่าอันนี้ก็จะไม่ได้ตอบให้นะครับนะก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบ ฟังดูแล้วดูเหมือนจะดีนะสำหรับท่านใหม่ๆนะ อ่ามันเป็นคำถามคำตอบฟังดูแล้วเหมือนจะดีนะครับแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นปัญหานะครับนะ เขาเรียกว่ามันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะที่ยิ่งกว่านั้นนะครับมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนนะ และคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานั่นแหละนะครับนะ อ่าอันนี้ก็คือส่วนใหญ่คนที่ถามเข้ามาก็คือต้องการเพียงคำตอบเดียวเท่านั้นเองนะ ก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเท่านั้นนะครับนะห้ามตอบคำอื่นนะถ้าตอบคำอื่นก็จะเป็นประเด็นแล้วก็จะเป็นปัญหาอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่าหรือบางท่านก็ไป แคป ภาพที่หน้าจอนะครับนะบน เฟซบุ๊กนะครับนะบนเพจคนอื่นเข้ามานะครับก็จะไปเที่ยวถามคนนู้นทีคนนี้ทีอะไรต่างๆพวกนี้นะ อ่าก็ต้องระวังนะครับนะ อ่าก็คือถ้าเซียนมืออาชีพจริงๆเขาจะไม่ได้ตอบเรื่องพวกนี้ให้กับใครนะก็เนื่องจากว่าการตอบสิ่งเหล่านี้เป็นการไปละเมิดนะครับนะ อ่าก็คือการตอบคำถามเหล่านี้เป็นเขาเรียกว่าไป ละเมิดนะครับสิทธิ์ของผู้อื่นนะ อ่า ก็คงไม่ควรจะไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับนะทรัพย์สินของท่านผู้อื่นสมบัติของท่านผู้อื่นว่ากันง่ายๆนะครับที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ การตอบสิ่งเหล่านี้เป็นการเสียมารยาทนะครับนะ อันนี้ก็ เรียนนะครับนะท่านผู้ฟังนะครับนะเอาไว้ก็คือจริงๆก็คือทุกคำถามก็อยากจะตอบให้ท่านหมดนั่นแหละนะครับแต่มันตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียนะครับนะมากกว่าข้อดีจริงๆนะพูดง่ายๆมีแต่เสียกับเสียนะ อ่านะครับจะตอบก็คืออ่าในมีดนะครับที่อยู่หน้าจอทั้งหมดนะครับเป็นมีดของผมนะครับนะ ถ้ามีดอยู่หน้าจอนี่ก็ยินดีที่จะตอบทุกคำถามให้กับทุกๆท่านจริงๆนะอันนี้ก็เรียนด้วยความเคารพนะครับนะ อ่า เอาแล้วนะครับวันนี้ก็จะใช้เวลานะครับในการทำคลิปก็คือสั้นๆนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณจะใช้เวลาประมาณสักสิบกว่านาทีนะ อ่าก็เนื่องจากว่าที่คลิปผ่านๆมานะครับนะก็ จะใช้เวลาค่อนข้างที่จะมากนะอันนี้เกินแป๊บเดียวก็ปาเข้าไปก็คือเกือบสิบนาทีแล้วนะ เอาล่ะนะครับที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่สำคัญนั้นก็จะเป็นมีด ปากกานะครับนะเป็นมีดปากกาสาริกาน่าจะไม่ท่านได้รับชมนะพูดถึงมีดปากกาก็มีทั้งด้ามไม้ฝักไม้นะ อ่าซึ่งเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับตามที่ผมได้กล่าวมานะ อ่านะครับแต่ที่สำคัญนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะตรงข้างล่างนะครับที่วางมีดทับเอาไว้อันนั้นก็จะเป็นเสื้อยันนะของหลวงพ่อเดิมนะ อ่าซึ่งผมได้เก็บและก็ได้รวบรวมนะครับนะอ่าเรียกว่าเป็นผ้ายันที่ พบเจอกันได้ยากนะ ซึ่งหลวงพ่อท่านได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามนะครับนะ อ่าก็คือในยุคนั้นก็สร้างจะเป็นเสื้อยันก็ดีจะเป็นผ้ารอยเท้าก็ดีนะ อ่าก็เนื่องจากว่าเป็นยุคที่เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับนะต่อเนื่องกันมายาวนานเลยทีเดียวนะ อ่าก็ เป็นที่รู้จักและก็ที่สำคัญนั้นเสื้อยันนะครับนะเป็นที่ต้องการของศิษยานุศิษย์ค่อนข้างที่จะมากนะโดยเฉพาะข้าราชการทหารตำรวจนะครับนะต้องการนำไปออกภาคสนามนะ เอาละครับก็วันนี้นะครับจะได้นำเอา ที่วางไว้ทั้งหมดนะครับที่ท่านเห็นหน้าจอขณะนี้ก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดปากกานะ อ่านะครับไม่ว่าจะเป็นด้ามไม้นะครับนะแต่เป็นมีดปากกาในรูปแบบที่มีดขุดว่านนะนี่ที่วางไว้ตรงนี้นะครับนะ อ่าส่วนมีดปากกายุคต้นนะครับนะก็จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้ส่วนตัวนี้จะเป็นมีดปากกายุคกลางนะ มีดปากกาก็มีความยาวนะครับจะไม่เกินห้านิ้วนะส่วนที่จะมาให้ท่านได้ชมนะครับวันนี้ก็จะเป็นมีดสลิกานะเล่มนี้เอาละก็ พอพูดถึงมีดสลิกานะครับก็ขออนุญาตนะครับนะก็คือจะ นำมาให้ท่านได้รับชมนะครับนี่นะครับนะ ถือว่าเล็กนิดเดียวนะครับเล็กนิดเดียวนี่นะ อ่านะครับนะเฉพาะใบก็อยู่ที่สองนิ้วอ่าอยู่ที่นิ้วนิดๆนะครับอยู่ที่นิ้วนิดๆนะต้องเรียนอย่างนั้นเลยนะครับนะ เนี่ยผมใช้มือนะครับกลัวจะหล่นกลัวจะร่วงนะ อ่าเป็นมีดปากกาที่เรียกว่านะครับนะมีความ อ่างดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะเอาละก็นะครับเดี๋ยวจะ ซูมให้ท่านได้รับชมนะครับนะ อ่านี่ก็นี่นะ อ่าเป็น มีดปากกานะครับนะไอเป็นมีดสลิกาขนาดจิ๋วนะด้ามงานะครับนะ ก็คือฝักงานี่นะ อ่านะครับเรียกว่า ทุกส่วนนะครับนะ อ่าเป็นแหมเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับเป็นมีดสองกษัตริย์แล้วก็ แหมเจ็ดเก้านะเป็นแหมเจ็ดเก้านะครับเรียกว่า สง่าและก็งดงามมากเลยทีเดียวนะอันนี้ก็ ให้ท่านได้รับชมนะครับนะ อ่านี่นะครับก็มานะ อ่าก่อนที่เราจะเข้าไปชมในส่วนของ อ่าภายในนะครับนะเราก็มาดูในส่วนของภายนอกนะ อ่านี่นะครับนะก็มาดูในส่วนของแหมนะ อ่าแหมรัดก็เรียกว่านะครับนะเป็นแหมที่ อ่าเป็นแหมเงินทั้งหมดนะครับเป็นแหมเงินทั้งหมดนี่นะก็นะครับนะอันนี้ในส่วนของ อ่าระหว่างแหมรัด เขาเรียกว่าโคนของฝักนะครับกับระหว่างกันนะ เอาละนะครับพอเราชมไปแล้วนะครับก็นะ เราก็ลองไปดูในส่วนของภายในนี่นะครับนะเรียกว่า เป็นมีดที่นะครับนะ เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะครับนะเสมาใบโพเต็มใบนะเป็นศิลปะของช่างสอนนะครับ นี่ก็นะ ที่ที่สำคัญนั้นมีอยู่เขาเรียกว่ามีจุดอยู่สามจุดนะครับเป็นมีดที่หาได้ยากเลยทีเดียวนะ ส่วนสันมีดก็เรียกว่าหนานะครับนะ หนาตามส่วนนะครับนะตามสัดส่วนนี่นะก็นะครับอีกด้านหนึ่งนะอีกด้านหนึ่งนะครับก็ ที่ให้ท่านได้รับชมนะครับนะที่สำคัญนั้น เรียกว่าใบมีดนั้นเต็มไปด้วยความเก่านะครับเต็มไปด้วยธรรมชาตินะครับที่สำคัญก็เรียกว่าคราบไคลเกิดขึ้นนั้น มองตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเป็นเขาเรียกว่าธรรมชาตินะครับนะ เต็มไปด้วยธรรมชาติต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะ อพอชักใบออกมานะครับดึงใบออกมาเสร็จปั๊บก็อยากให้ชัดท่านได้ชมนะครับในส่วนของภายในของฝักบ้างนะ เมื่อสักครู่นี้เราดูในส่วนของภายในนะครับก็ไอภายนอกนะก็เรียกว่าเก่าอยู่แต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะ อันนี้นะครับนะ ต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนนะครับนะก็คือเก่าแค่ไหนอย่างไรบางท่านก็บอกว่าไม่ใช่นะครับนะ อันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจนะครับอยู่ที่การมองนะของแต่ละท่านเขาบอกว่าคนจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะ ส่วนอีกคนที่เขามีสายตาที่แหลมคมนะครับไม่ว่าเขาจะมองมุมไหน ตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดเลยนะ เพราะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของการมองนะครับนะแม้ทุกส่วนนะครับนะองค์ประกอบนะทุกด้านทุกส่วนถือว่ายังสมบูรณ์นะครับครบถ้วนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นแหมไข่ปลานะ ก็ถือว่าเป็นแหมที่อยู่ในยุคนะครับนะอยู่ในยุคของมีดยุคกลางนะ เขาเรียกว่าทันยุคทันสมัยว่ากันง่ายนะครับนะ ที่สำคัญผมเองก็จะไม่บอกว่ามีดแต่เล่มนั้นก็คือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะก็เนื่องจากว่าพูดไปก็บางทีก็ไม่ได้บางทีบางท่านก็ไม่เชื่อนะครับนะนี่แหละครับก็จึงไม่อยากจะพูดนะจึงไม่อยากจะไปบอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับต้องการให้ท่านนั้น ลองเข้ามาติดตามรับชมด้วยมุมมองด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านดูนะเพียงแต่ว่าชมแล้ว นะครับท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรกันนั่นแหละนะ ก็อย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับก็หมายความว่าติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะครับนะก็ให้โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับก็ที่ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ อ่าก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบนะครับนะฟังดูแล้วเหมือนจะดีสำหรับท่านใหม่ๆนะครับอย่างที่ได้เรียนไปนะ อ่าแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีจริงๆนะครับนะก็ อันนี้ก็ฝาก ท่านผู้ชมนะครับนะท่านผู้ฟังเอาไว้ว่ากันง่ายนะครับนะ อ่าอ่าทีนี้เราก็มาไล่ดูนะครับมาไล่ดูในส่วนของ อ่านี่นะครับนะก็พยายามที่จะวางนิ่งๆนะครับนะแต่แต่มือมันก็สายไปสายมานะ อ่าก็อยากจะให้ท่านดูภาพนิ่งๆนะครับนะอ่าไม่อยากจะเลื่อนว่ากันง่ายบางทีเลื่อนนี่ก็ทำให้ท่านผู้ชมนะครับแม้กระทั่ง คนที่ทำเนี่ยยังลายตาเลยนะครับนะ อันนี้เรียนตรงๆแบบนี้แหละนะ อ่านะครับพยายามจะ วางนิ่งๆนะครับนะแต่มือมันก็สั่นนะมือมันก็สั่นนะครับนะ อ่ามือไม่นิ่งว่ากันง่ายนะครับนะก็ ต้องต้องกราบขออภัยนะครับนะหากท่านผู้ชมก็คือชมแล้ว อ่ามัน ดูจะสายนะครับนะก็ต้องต้องกราบขออภัยนะครับนะก็คงจะไม่ว่ากันเนาะอ่านี่นะครับอันนี้จะเป็นส่วนของปลายมีดนะครับนะเรียกว่า อ่าส่วนของเหล็กเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยในเรื่องของ คราบไคลนะครับนะความเก่า นะความเป็นธรรมชาตินี่นะ เรียกว่านะครับนะ อ่าเป็นมีดที่ พบเจอกันได้ยากนะครับนะเป็นมีดที่พบเจอกันได้ยากนะเฉพาะใบนะครับก็คือหนึ่งนิ้วนิดๆนะครับนะมีดเล่มนี้เฉพาะใบนะอ่าหนึ่งนิ้วนิดๆนะครับแต่รวมด้ามฝักก็ อ่าก็คือประมาณสามนิ้วนะครับตีประมาณสามนิ้วนะ อ่าอันนี้ถือว่าเป็นมีดสลิกาถ้ามากกว่าสามนิ้วขึ้นไปก็จะเป็นมีดปากกานะครับนะแต่มีดปากกาก็จะไม่เกินห้านิ้วนะที่ผมได้วางเอาไว้ให้ท่านผู้ชมตอนต้นนะครับนะเบื้องต้นประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับนะ อ่านี่ก็ลองดูนะครับนะ อ่าเรียกว่าเต็มไปด้วยความงดงามนะครับนะความงดงามของ อ่า เสมาใบโพนะครับนะเป็นศิลปะของช่างสอนนะครับนะ พูดถึงช่างสอนก็เรียกว่าเป็นช่างที่นะครับเป็นเบอร์ต้นๆของวัดหนองโพนะ เป็นช่างที่ นอกจากมีฝีไม้ลายมือนะครับที่ดีแล้วนะครับที่สำคัญท่านก็จะเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์มีความซื่อตรงนะครับนะต่อทางวัดหนองโพนะ ซึ่งเป็นหลวงเป็นช่างที่หลวงพ่อท่านได้คัดเลือกเอาไว้ก็จะมีหลายท่านด้วยกันนะครับนะเริ่มต้นตั้งแต่ช่างฉิมนี่แหละนะ มาช่างสอนนะครับแล้วก็จะไปช่างฉิมนะครับไปช่างแม้นนะช่างไข่ ช่างทินช่างถมนะครับนะนี่อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็เรียนให้ท่านได้ทราบนะครับที่เอ่ยมาทั้งหมดนั้นก็ล้วนแต่ว่าเป็นช่างยุคกลางนะ อ่าก็ล้วนแต่ว่าเป็นลูกเป็นหลานของช่างยุคต้นนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าช่างชาวบ้านนั่นแหละนะ อ่านั่นแหละครับท่านอ่าช่าง อ่ายุคต้นเนี่ยหรือว่าช่างชาวบ้านเนี่ยท่านเป็น เหมือนปรมาจารย์นะครับเป็นผู้ผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทนะ อ่าวิชาการตีมีดนะครับวิชาการสร้างมีดให้กับลูกศิษย์ลูกหาหรือให้กับลูกหลานว่ากันง่ายๆนะ วิชาเหล่านี้ก็จะถูกถ่ายทอดกันมานะครับจากรุ่นสู่รุ่นนะ ก็ต้องเข้าใจนะครับนะ ถ้าหากไม่มีคำว่าช่างนะครับก็คือ ยุคต้นนะครับนะเราก็จะไม่ได้รู้จักช่างยุคกลางว่ากันง่ายนะ เอาละครับก็นะครับนะพอดูในส่วนของใบเสร็จเราก็มาดูในส่วนของกันนะหรือเรียกง่ายๆว่าถ้วยนะครับถ้วยก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ สำคัญมากๆนะครับนะเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารนะครับนะบรรจุเอาไว้ภายในนะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเรื่องของ แผ่นตะกรุดก็ดีนะครับนะ ก็จะถูกบรรจุเอาไว้เขาเรียกว่าด้านในนะครับนะด้านในนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับนะ ส่วนที่ท่านเห็นอยู่ก็ล้วนแต่ว่าเป็นคราบไคลนะ เป็นคราบไคลที่นะครับนะที่ ซึมออกจากภายในสู่ภายนอกนะ ก็ที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะเรียกว่าเป็น เต็มไปด้วยคราบไคลนะครับนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาแป๊บเดียวก็ปาเข้าไป ยี่สิบ กับ ยี่สิบห้า วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะ อย่าลืมนะครับหากที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับหากท่านชมแล้วเห็นว่าในแต่ละคลิปในติโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ หรือว่าหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะก็อย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับก็หมายความว่าติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ แล้วก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ